สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเปลี่ยนยางขอบประตูของ มิตซูท้ายเบนซ์นะครับ มิตซูท้ายเบนซ์ตัวยางกระดูกงูนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นยางกระดูกงู นี่ครับวันนี้ของเดิมเขานะครับ ที่เราเปลี่ยนใหม่ก็จะเป็นยางที่มีนวมนะครับ นี่ครับมีนวม ตัวนี้ก็จะช่วยให้ ดันประตูปิดแน่นขึ้นนะครับ ก็จะช่วยลดเสียงเข้าห้องโดยสารได้นะครับ นี่ครับวันนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นยางที่มีนวม เปลี่ยนก็ง่ายนะครับ เราก็ ดึงของเดิมออกแล้วก็ใส่ของใหม่เข้าไปได้เลยนะครับ มันก็จะเข้ารูป เดิมนะครับ นี่ครับก็จะสวยงาม มิตซู บิชิท้ายเบนซ์นะครับ เราเปลี่ยน4ประตู4บาน อยู่ที่ราคา 2,000 บาทถ้วนนะครับ ร้านอยู่ในซอยวัดศรีนะครับ ซอยวัดศรีวลีน้อย ตลาดศรีวลีพลาซ่านะครับ ตำบลบางโฉลง อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการนะครับ เราเปลี่ยนกันทุกรุ่นทุกไซส์นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้ครับผม สวัสดีครับ